ทำไมตอนฝนตกอยู่เนี่ย ดอกมันยังอยู่ดีนะฮะ เพราะตอนแล้งเนี่ยดอกฝ่อเฉยเลยนะครับ วันสองวันฝนแล้งดอกฝ่อเลยนะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับเพื่อนๆ คือผมจะอธิบายให้ฟังอย่างนี้ เหตุผลที่มันฝ่อนะครับ ไม่ใช่เป็นเพราะว่ามันโดนฝนแล้วมันฝ่อ นะครับ เหตุผลที่มันฝ่อจริงๆคือว่าตอนฝนตกเนี่ย อากาศมันปิด อากาศมันปิด ยิ่งปิดนานยิ่งฝ่อเยอะนะครับ รอบที่ผ่านมาเนี่ยอากาศปิด 4 วันถึง 5 วันนะครับ ขั้นต่ำก็3 วันนะขั้นต่ำๆอ่ะนะครับ พออากาศปิดเกิดอะไรขึ้นครับผม พลังงานไม่เพียงพอไงอีนี่มันต้องใช้พลังงานไง ดอกมันต้องใช้พลังงาน ใบก็ต้องกิน คือการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนโลกครับเพื่อนๆ แม้แต่สิ่งไม่มีชีวิตอย่างโทรศัพท์เราเนี่ย มันยังต้องใช้พลังงานนะครับผม ไม่ต้องพูดถึงสิ่งมีชีวิตนะครับ ต้องใช้พลังงานทั้งสิ้นนะครับ ต้นไม้ก็เหมือนกันครับ ต้นทุเรียนเราก็เหมือนกันนะครับ มันต้องใช้พลังงาน พอมันไม่มีพลังงานครับ ไม่มีอาหารเนี่ยปุ๊บ มันก็ไม่มีกำลังจะสร้างอะไรแหละ มันจะไปเจริญเติบโตได้ไง ดอกมันเจริญเติบโตได้ไงก็ฝ่อครับ แห้งแบบนั้นนะฮะ เหตุผลเนี่ยเป็นเหตุผลตรงนี้ทำไมถึงบอกว่ามันขาดพลังงาน ให้เพื่อนๆไปดูเอง ถ้าใครเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่นะ แต่ไปดูเองเนี่ย เพื่อนๆดูโคนกิ่งฮะ เห็นไหมนี่ลำต้นเห็นไหมนี่ลำต้นนี่โคนกิ่ง เนี่ย เดี๋ยว เพื่อนๆมาดู อันนี้ดูปลายกิ่ง ดูนิ้ว ปลายขี้เกียจเดินไป เนี่ยเห็นไหมฮะ ดอกยังเหลือเยอะเลย ดอกเหลือเยอะครับ เพียงพอนะครับ ดอกเหลือเยอะ ข้างบนเนี่ยเห็นไหมปลายกิ่งก็ยังเหลือเพียงพอครับ นี่ฮะ ดอก ปลายกิ่งยังเหลือเยอะ ทำไมปลายกิ่งเหลือเยอะครับเพื่อนๆ ก็มันอยู่ใกล้โรงครัวไง มันอยู่ใกล้โรงอาหารเนี่ย มันจะกินใกล้ มันได้กินก่อนเพื่อนเอาง่ายๆ ไอ้พวกเนี่ย ห่างไกลความเจริญไงพวกเนี้ย ฮะ มันก็อดนะครับ นี่ฮะเหตุผลที่ทำให้มันฝ่อนะครับ วิธีการที่จะ ทำไม่ให้มันฝ่อป้องกันเลยครับ คือถ้าเป็นลูกค้าประจำผมหรือว่าเป็นเพื่อนๆที่ติดตามกันมานานจะรู้ดีเลยว่า พอฝนตกเนี่ย ถ้าอยู่ในระยะหัวเลี้ยวต่อไปเนี้ย ฝนตกปุ๊บ 2-3 วันก็แล้วแต่ วันพรุ่งนี้คุณต้องไปรดน้ำนะ ต้องรีบไปรดน้ำนะครับ ต้องรีบเลี้ยงน้ำเลยนะครับ ถามใครดูได้ลูกค้าทุกคนนะครับ ลูกค้าประจำนะครับ เขาจะเข้าใจเลยครับ นะครับ ต้องรีบเลี้ยงน้ำเลยนะครับ ไม่ให้มันฝ่อทำไมถึงเลี้ยงน้ำครับ เราต้องการคงสภาพนะครับ ให้มันอยู่แบบ คือให้มันเข้า ให้มันกึ่งอยู่แบบ เลียนแบบธรรมชาตินะ ข้อที่1นะครับ ให้เติมความชื้นให้มันยิ่งฝนตกปุ๊บแล้ววันหลังมาปุ๊บแล้วแดดออกความชื้นตกอะไรแบบนี้ครับ มันการขายน้ำมันก็ยิ่งเยอะที่ยิ่งฝ่อมากครับ ต่อเป็นหางแย้ก็ร่วงนะครับ นั่นแหละเป็นอย่างนั้น ผมเลยจะให้เลี้ยงน้ำแล้วเวลาการเลี้ยงน้ำสำคัญมากครับ เราต้องเลี้ยงน้ำเวลาเที่ยงสูตรผมเลยครับ รดน้ำผ่าเที่ยงนะครับ FC จะรู้ดีนะครับ เพื่อนๆคนที่อยู่ด้วยกันมานานจะรู้ดี ลูกค้าประจำอยู่ด้วยกันเกือบ10 ปีก็จะรู้ดีครับว่า เลี้ยงน้ำต้องเลี้ยงผ่าเที่ยงนะครับ ดูอย่างนี้สังเกตอย่างนี้เราต้องรดน้ำเวลาไหน ถ้าพื้นที่ของเราเนี่ย โดนแดดประมาณสัก9 โมง อยู่บนเขาไง9 โมงกว่าเพิ่งเห็นแดดไว้เนี่ยเราต้องให้มันได้แดดประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงก่อน แล้วค่อยไปเลี้ยงน้ำนะครับและช่วงกลางวันเนี่ย11 โมงอะไรเนี่ย เหมาะสมสตาร์ทเครื่องเลย11 โมงนะครับ นะฮะ เพราะความชื้นเนี่ยมันจะตกมันตกช่วง10มันจะตกช่วงเที่ยงหรือช่วงบ่ายโมงเพราะนั้นเราเลี้ยงน้ำไว้รอนะไม่ให้ความชื้นมันตกไม่ให้ใบมันหลับนะครับ ให้มันสังเคราะห์แสงต่อให้มันสร้างพลังงานต่อเนื่องนะครับให้มันเรียนแบบธรรมชาติให้มันอะแล้ว ท้องกิ่งเนี่ยครับ รีบเลยครับอัดพลังงานตรงเข้าเลยครับจะเป็นพวกอะมิโนหรือเป็นพวกสาหร่ายเป็นพวก กลุ่มพลังงานนะครับบวกกับ13 0 4 6อะไรแบบนี้อัดเข้าไปเลยอัดตรงเข้าไปเลยครับใครมีตัวเก่งตัวเด่นตัวดังไหนก็แล้วแต่ครับผมก็มีของผมอะ นั่นแหละ นะครับ อัดเข้าไปเลยทางท้องกิ่งนะครับส่วนทางใบครับเดินบี้อาหารบีบใบไว้อย่าให้ใบขยับอย่าให้ใบแทงแล้วก็ให้ อาหารเคลื่อนกลับมาให้ไวสุดครับเร่งเคลื่อนย้ายกลับให้ไว นะครับ อัดพลังงานให้มันด้วยนะครับให้มันเพียงพอให้ใบมันไม่ต้องดึงอาหารมามากนะครับ นี่มันต้องทำอย่างนี้นะครับมันต้องทำให้ถึงแล้วเลี้ยงน้ำเนี่ยเลี้ยงต่อเนื่องเลยครับทุกวันไม่เว้น อย่างน้อยๆเนี่ยให้มันคงตัวได้สัก3 วัน แล้วค่อยถอยลงแล้วก็เว้นอย่างนี้ เพื่อนๆจะฝ่อน้อยที่สุดนะครับ ส่วนคนที่อยากให้มันฝ่อเนี่ยเหมือนผมนี่ไงผมอยากให้มันฝ่อ เนี่ยไปผมเห็นไหม ยังไม่แก่ดีครับเพสลัดเต็มพุ่มครับ แบบนี้สบายแล้วครับผู้ใช้พลังงานเยอะมี2ทางครับทั้งใบทั้งดอกฝ่อแน่นอน ฝ่อง่ายนะครับแบบนี้สบายผมอยากให้มันฝ่ออยู่แล้วนะครับ สบายเลยผมพอแรงปุ๊บผมก็ไม่รดน้ำเลยปล่อยไป 2-3 วันแล้วค่อยกลับมาเลี้ยง นะ ให้มันฝ่อเพราะว่าผมไม่เอารุ่นนี้นะครับเพราะปีที่แล้วทำแล้วมันราคาไม่ดีนะครับทุกแปลงที่ทำเลยและปีนี้ดันมันตรงกับจันเยอะด้วยไม่เอา นะครับเราไปวัดดวงกันรุ่นหน้านะไม่รู้ดีไม่ดีแหละอดเปรี้ยวไว้กินหวานหรืออดเปรี้ยวไว้กินเปรี้ยวเปรี้ยวก็อันนี้ก็ไม่รู้แหละเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวรู้นะครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆนะฮะ ก็ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับลองไปวิเคราะห์ไปศึกษาดูเองนะว่าจริงไม่จริงครับอย่าเพิ่งเชื่อใครพูดมาก็อย่าเพิ่งเชื่อให้ไปดูเองไม่ต้องเชื่อผมหรอกให้ไปดูเองนะครับ แล้วเพื่อนๆจะเห็นเองเนี่ย โอเค ฝากไว้ด้วยครับสวัสดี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 ครับร้านเด่นเกษตรยินดีอยู่เคียงข้างพี่น้องชาวสวนทุเรียน อย่าง ต่อเนื่อง เสมอมาและเสมอไปนะครับสวัสดีครับ